และวันนี้เราก็มาถึง วันที่จะเล่นเกมผี โอ้ยเชี่ย เกมนี้ออกมานานแล้ว แต่เราเพิ่งได้เล่น อ๋อคอน <laughs> เราไม่ได้เล่นเนาะ ทำใจอยู่นานอยู่นะเนี่ย กว่าจะกดมาเล่น แล้วก็วันนี้เป็นวันที่อยู่คนเดียว ห้องปิดไฟ และตอนนี้มืดแล้ว เรามาเริ่มกันเลย เริ่มเลย วิสาดฮาร์ดแวร์แอนด์กูด โยเบสเฟนกูดลัก โอเค เอาล่ะ ที่เงียบไปเพราะว่า ก็เริ่มกวนหน่อย มาสตูดิโอไป ปืน of course โอเค อ้อม เขาเบอร์ด้วยนะ โหลดคีย์ไม่ทัน มีคนอยู่ข้างว่ะ กูเดาได้เลยว่าจะเกิดอะไรขึ้น มีสองคน โอ้โห ลีลามาก คนหนึ่งหญิงอีกคนหนึ่งน่าจะชายนะ ใช่ไหม อืม ไม่กอด บรรจุเยอะไปหรือเปล่า เฮ้ย คนมันจะเยอะอะไรขนาดนั้น ใส่เยอะไปหรือเปล่า เฮ้ย มันหลายคนขนาดนั้นเลยเหรอ สามว่ะ เอ้ยเด็กเด็กป้าน่ะ โอ้ยโอ้ย ไป แต่ดูมือสั่นนะดูเหมือน ดูเหมือนต้องยิงอะ หรือมันเป็นอะไรหรือเปล่า เออเออเออ อืมอืมอืมเต็มเต็ม ไปด้วยเอาโอเค เต็มที่ ขนลุกทำไมวะเนี่ย ขนลุก โอ้ลืมปรับแป้มพิน ไม่เอ้ย ไฟไม่ขึ้น แล้วเราก็มาโผล่ที่ห้อง ห้องอะไรวะเนี่ย ขาเป็นอะไรหรือเปล่ามึงเป็นไรเนี่ย ขยับแล้ว อ่ะ hold to grab move เอ่อ move tab hold open tab เหรอ อ๋อ tab เฮ้ย เดี๋ยว อย่าพึ่งให้กูอันนี้ก่อน อย่ากวนดิอะไรวะ Use here team A to S มา Q to move เหรอ Q move move อะไรอ่ะ โอ้ช่างแม่งไปก่อนเถอะ โอ้โห อย่าเดินดังอย่าเดินดังดิ เงียบนะเป็นไหม เปิดกูเองนะ อ๋ออ๋ออ๋อมุฟมุฟมุฟอย่างงี้อ๋อ เฮ้ย อย่าพึ่งดิเว้ย รีบอะไรขนาดนั้นแป๊บนึง บนหัวแล้วนี่มามั้งเนี่ย อันนี้ก็เสียงเท้าดังชิบหาย โอ้ขนลุก รูป is item forest room เหรอ One collect the item will apply อ๋อแล้วไอเทมมันจะมาปรากฏอยู่ตรงนี้เหรอ บอกเลยไม่ค่อยเก่งอังกฤษมากแต่ว่าพออ่านได้บางคำเดี๋ยวจะพยายามไปฝึกเพิ่มนะคะ เชียวเกือบ เกือบตกใจหมดแล้วไอ้เหี้ย อาจจะมีคำหยาบในคลิปนี้อันนี้เตือนไว้ก่อนเลยเพราะว่ายังไงก็หลุด กูจะมาเล่นเกมผีทำไมวะเนี่ย โอ้ย ตกใจหมด โอ้ยปิดไฟทำเพื่อ ดับแล้วดับแล้ว
Hello, Dwayne.
สวัสดีส เวน
Rose, your neighbor.
นี่โรสเพื่อนบ้าน
I know it's late.
ฉันรู้ว่ามันสาย
A little anxious about small things.
ฉันอะไรวะเกี่ยวกังวลเกี่ยวกับเรื่องเล็กน้อย
Apologize for that,
ฉันขอโทษด้วย
worried.
แต่ฉันกังวลนิดหน่อย
Haven't seen you out of the house in about three weeks.
ฉันไม่เห็นเธอออกมาจากบ้านสามอาทิตย์แล้วนะ
Call me just to let me know everything's fine.
ทุกอย่าง โอเคไหม โทรมาบอกฉันด้วยว่าทุกอย่างโอเคป่ะ
All right. Bye-bye.
โอเค F อ๋อประมาณว่าเขาห่วงว่าเราไม่ออกบ้านสามอาทิตย์แล้ว มีอะไรหรือเปล่า ถ้าถ้าไม่เป็นไรนี่ก็โทรไปบอกเขาด้วย เฮ้ย ไม่ปิดดิ เราจะเห็นข้างนอก เอาเปิดได้ อย่าพึ่งดิ เฮ้ย อยู่บ้านต้องเงียบๆ ผนังมันปูนไม่หรอ มันไม่ได้ยินขนาดนั้นวะ มันขยับไม่ได้ กดอะไรได้บ้าง จริงๆยื้อเวลาไม่อยากเดินต่อ โอ้ยช้าจังเลย มีวิ่งปะ มีวิ่งปะเนี่ย ไม่มีวิ่งหรอ โอ้ยอย่าพึ่ง เอ้ยมีก้ม มีก้มว่ะ โอ้ยบ้านลอยร้าว ไม่เอาปูนมาติดวะ บ้านลอยร้าวได้ไง โอ้โหเราดูผนัง อย่างช่วย ใครสั่งใครสอนให้เอาอันนี้มา เฮ้ย มันสวยตรงไหน เราจะเลี้ยว โอ้ช่างไหมเอาไปสวนทำไม ฮะ อย่าจำกู กูขอร้อง ตกใจง่าย กูจำกูออกเลยนะ จำกูพาร์ทหนึ่งจบตรงนี้แหละไอ้เหี้ย นี่ก็กวนจังเลย กูเริ่มจะรำคาญแล้วนะ เฮ้ย เปิดไม่ได้ อืม เบสิก เปิดไม่ได้ตั้งแต่แรกหรอ ไฟเป็นหนึ่งสิ่งที่กูจะไม่เล่นเท่าไหร่ อ๋อ candle เอาเทียนมาใส่ตรงนี้ candle เทียนนะคะ ออกเสียงถูกไหมไม่รู้ แต่ฉันอ่านอย่างนี้ เพราะฉันกัก Lock you need a key with small ฮะ ไม่ได้ใช่เกี่ยวอะไรกับกระจกวะ เฮ้ยมันมืดจัง มีมีเทียนปะเดี๋ยวไปหาเทียนแป๊บนึง น่าจะมีเทียนดิ ค่อยปิดไฟตรงนี้ปะวะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็น ใจเย็น หรือว่ามันเห็นว่าเราไม่ไปสักทีอ่ะกูลีลาทำไมอ่ะ นี่ก็เดินช้าจังเดินเร็วๆหน่อย โอ้ Sanity Your character sanity will affect your gameplay Sanity คืออะไรอ่ะอันนี้ไม่รู้เดี๋ยวจะไปแปะให้ แต่ว่ามันส่งผลกับ gameplay standing too long in the dark อ๋ออยู่ในที่มืดๆนานๆ will this อ๋อเฮ้ยเฮียอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง เอาเป็นว่ามันน่าจะเกี่ยวอะไรกับว่าความเครียดหรือเปล่าไม่แน่ใจอยู่ที่มืดๆแล้วมันจะส่งผลกับ gameplay เฮ้ยไฟไม่ติดอ่ะ เฮ้ย หยุดนะขอให้หยุด ติดสิอ๋อ แมวเวนเอ้ย ด้านล่างเหรอจะลงเร็วเกินไปหรือเปล่า ฮ่า เฮีย Paranormal Event อันนี้เคยได้ยินอยู่ว่าเหตุการณ์ในธรรมชาติเคยไปฟังจากช่องอะไรสักอย่างช่องพี่เอกนี่แหละ Paranormal Random จะ random ทั้งเกมเลยเลยที่ ฮ่าฮ่าอะไรไม่รู้ว่า เดี๋ยวที่ สว่างแค่นี้เนี่ยนะเอาหลอดไฟมาเปลี่ยนได้เหรอ ถัดไป
Won't drop below seventy-seven degrees, and it's going to be one
เออ
day. Get your sunscreen towels out and
โอ้โอ้มันขึ้นแล้ว
take a day off and show your loved ones how much you care about them on this wonderful vacation.
หยุด ไล่ไปแค่ไม่หยุดโอเคโอเคโอเคกูรู้กูรู้ ออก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 
His name is Wayne Anderson.
หยุดดิกูไหวหยุด เฮ้ย ปะโท ได้แค่นี้ เออ ปลดล็อกความสำเร็จ จ้า อะไร เนี่ยโอ๊ย กูอยากจบ part หนึ่งตรงนี้เลยนะแม่ง ไม่มีไฟเหรออ๋อนี่ไงไฟกูหาตั้งนานอ๋อ มึงสว่างแค่เนี้ยมึงเรียกช่างซ่อมด่วนนี่ก็บ้านแตกอีก ข้างนอกว่ะเอ้ยข้างนอกบ้านนู้นเปิดไฟอยู่อะ ฮะ ฮะ เดี๋ยว มีอะไร เอ้ย ขึ้นบน อ๋อล่าง บนอ๋อล่าง บน บนไม่น่าไปสัสๆเลย เปิดไม่ได้ แต่ล่างก็ไม่น่าไป ไฟจ้า พี่มาแล้วจ้า อ๋อเอ้ย ไฟอยู่หน้า เปิด เออ มันต้องอย่างนี้ หยุดแกว่ง กูให้หยุด ห้องหมี อืม มียาอะไรอะ พิ้ว นั่นแหละพิ้ว For your character sensitivity เกี่ยวกับ sensitivity อีกแล้ว They are to you เฮ้ย to you survive ด้วยว่ะ when you sensitivity อ๋อไอ้เชี่ย โอ้โห นี่ของตกในชีวิตจริง แม่งเฮ้ย กูจะเดินเลย แล้วล่ะ มันสำคัญ แล้วเรากดแท็บ เออ แท็บไอเทมมา ไม่เอา เก็บไอเทมได้เหรอ หยุด อ๋อ มัน บ้านมันมีกี่ชั้น ทำไมมันเสียงกล้องข้างบน โอ้โห กูรู้เลย แล้วเราจะไปทัวร์บนนั้นแน่นอน มีอะไรอีกไหมอะ เราต้องค้นให้หมด ให้อะไรมากินในนี้วะ แกอายุอ๋อไม่ใช่กิน เทียน หา มีประตู เข้าไหมอ๋อ มันเปิดได้ไหม เข้าได้ อันนั้นก็ขยับจังเลย โอ้ย เสียงประตูมึงนี่นะ เบาจัด เกลียดจำสแกร์ไฟ ไฟ เปิด เออ จะปิด อืม ก็ใหญ่อีกแล้ว สวิตแฮน สวิตแฮนทำไมวะ อ่าฮะ พับผ้าแล้วด้วย อะไร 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 เฮ้ย หยุด เออ ขอจบ part หนึ่งที่ตรงนี้ เนื่องจากน้องมา และกูก็เสียบรรยากาศหมดแล้ว โอเค จบไป